สวัสดีค่ะพี่ค่ะเรามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกเลยนะคะพี่ขาองค์แรกหนูจะประเดิมด้วยเป็นมีดนะคะพี่เป็นมีดนะคะพี่ขาเป็นมีดของ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะเป็นมีดสาริกาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่900 บาทพอค่ะพี่มีดสาริกาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาพี่ดูความเก่านะคะพี่นะคะเป็นเล่มเล็กๆค่ะพี่ขาเป็นเล่มเล็กๆประมาณอยู่ที่นิ้วกลางได้ค่ะพี่นะคะ เล่มนี้ขอไว้ที่900 บาทนะคะพี่ขาเป็นมีดสาริกาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะพี่ขามีดสาริกาหลวงพ่อเดิมค่ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นเล่มของมีดหมอหลวงพ่อชาตรีค่ะพี่เป็นมีดของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่นะคะตามภาพเลยค่ะพี่ได้มาสภาพนี้นะคะพี่เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่เขียนว่าวัดท่าซุงนะคะพี่เขียนว่าวัดท่าซุงค่ะพี่ขานะคะ3 4อะไรของเขานะคะพี่หนูก็อ่านตามที่หนูเห็นค่ะ3 4หรือ35เนี่ยค่ะพี่นะคะเล่มนี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขานะคะมีดหมอชาตรีนะคะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร 0840659180 ค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นม้าเสพนางนะคะพี่ม้าเสพนางอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่ม้าเสพนางองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นสร้อยพร้อมเบี้ยแก้ค่ะพี่องค์นี้จะเป็นสร้อยพร้อมเบี้ยแก้นะคะพี่ขานะคะเส้นนี้ขอไปที่600 บาทค่ะพี่สร้อยพร้อมเบี้ยแก้อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นสายคาดเอวตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะพี่เป็นสายคาดเอวพร้อมตะกรุด4 ดอกของหลวงพ่อทบเส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่เส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาสายคาดเอวพร้อมตะกรุดหลวงพ่อทบค่ะพี่700 บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเพิ่งได้มาใหม่นะคะพี่สดๆร้อนๆเลยจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่นะคะเส้นนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทนะคะพี่เส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทค่ะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจยังไงโทรเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามได้นะคะพี่แอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขานะคะสร้อยประคำเส้นนี้นะคะพี่ขาเป็นของปิดตาหลวงปู่เอี่ยมเม็ดประคำเก่าๆค่ะพี่ตามภาพเลยค่ะพี่นะคะเส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะพี่เส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้ค่ะพี่ อันนี้จะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมหรือขุนแผนอะไร หลวงปู่ทิมค่ะพี่ หลวงปู่ทิมองค์นี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยนะคะ พี่ขอคนที่รับได้นะคะ พี่ขานะคะ มันอาจจะมีแบบฝุ่นอยู่ข้างในถลอกไอ้ตามอย่างนี้ค่ะ พี่เพราะว่าได้มาอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ หลวงปู่ทิมองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้เป็นปิดตาเชือกถักค่ะพี่ ปิดตาเชือกถักนี่แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ ปิดตาเชือกถักนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่จ๋า700 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นเบี้ยแก้นะคะพี่ขาเป็นเบี้ยแก้เชือกถักถักเชือกเหมือนกันนะคะพี่ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ เบี้ยแก้ถักเชือกเก่าๆอันนี้นะคะ พี่ขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมฝั่งตะกรุดค่ะพี่ ด้านหลังจะไม่มีตะกรุดนะคะ พี่ขาจะมียันอย่างนี้เลยค่ะพี่ เลื่อมพลาสติกพร้อมใช้งานกันน้ำน้ำไม่เข้าแน่นอนค่ะพี่นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่ องค์นี้หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้ก็เป็นขุนแผนเหมือนกันนะคะ พี่ขานะคะ มาอย่างนี้เลยค่ะ พี่องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่ องค์นี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขาตามภาพนะคะ พี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0840659180 ค่ะพี่ขานะคะ องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จค่ะพี่ สมเด็จด้านหลังจะเป็นศิวลีค่ะพี่ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ สมเด็จหลังศิวลีองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จหลังหลวงพ่อกลวยค่ะพี่ สมเด็จหลังหลวงพ่อกลวยองค์นี้ก็ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่หลวงอะไรเนี่ย หลวงปู่ทวดหรือเปล่าคะพี่เหรียญหลวงปู่ทวดค่ะพี่ องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่เหรียญปู่ทวดองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นพระปุหนังนะคะพี่ปุหนังองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่ปุหนังองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงค่ะพี่ใต้ฐานจะมีต่อโค้ดด้วยนะคะพี่จะเขียนว่าหลวงพ่อจงนะคะพี่ขานะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ตามภาพนะคะพี่นะคะจะเขียนว่าหลวงพ่อจงนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อโสธรนะคะพี่เหรียญฉลุหลวงพ่อโสธรนี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่เหรียญฉลุหลวงพ่อโสธรค่ะส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยขอบเหรียญบาทค่ะพี่ขอบเหรียญบาทหรือฟันเฟืองอันนี้ก็แล้วแต่คนจะเรียกกันนะคะพี่ขานะคะเมื่อก่อนหนูก็เรียกฟันเฟืองเลยค่ะพี่แต่ก็เปลี่ยนใจมาเรียกเหรียญบาทพอดีมีคนแนะนำมาค่ะพี่นะคะเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่เหรียญกลมหลวงพ่อกลวยขอบเหรียญบาทนี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขา มีรอยจานด้วยนะคะพี่มีรอยจานรอบๆเลยค่ะพี่นะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อปานค่ะพี่ขาเป็นเขี้ยวหลวงพ่อปานองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทพอค่ะพี่เขี้ยวหลวงพ่อปานนะคะพี่ขาพร้อมห่วง3ห่วงพร้อมพลาสติกค่ะพี่พร้อมใช้งานนะคะพี่ขานะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่ฟังไม่ผิดหรอกค่ะพี่800 บาทปลายทาง50 บาทค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญจอบค่ะพี่องค์นี้จะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขาพร้อมถักหายพร้อมจับขอบเก่าๆโบราณนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันค่ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาชีโบค่ะพี่ไอปิดตาชีโบนี่หนูก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าพิมพ์อะไรนะคะพี่นะคะองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินอุ้มบาทนะคะพี่องค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินอุ้มบาทองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้เป็นเหรียญอะไรไม่ทราบค่ะพี่นะคะได้มาอย่างนี้แหละค่ะพี่ไม่ทราบเขาไม่ได้เขียนหนังสือให้หนูอ่านเลยนะคะพี่เป็นพระเหมือนนั่งสมาธิอยู่ตรงกลางค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่เหรียญนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทค่ะพี่เหรียญกรอบโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายค่ะพี่เหรียญพ่อคล้ายนี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่เหรียญพ่อคล้ายวัดสวนขันนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลังแบบนะคะพี่ปิดตาหลังแบบองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาด้านหลังจะเป็นเชือกถักนะคะพี่ด้านหลังจะเป็นเชือกถักด้านหน้าจะเปิดอย่างนี้อันนี้ขอไว้ที่500 บาทพอค่ะพี่ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่ค่ะพี่หลวงพ่อปานขี่ไก่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จไม่ทราบที่นะคะพี่สมเด็จองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่นะคะสมเด็จองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่สมเด็จเก่าๆไม่ทราบที่ค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญโบราณไม่รู้ที่นะคะพี่องค์นี้จะเป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทพอค่ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้หนูก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกวัดพระโคะหรือเปล่าค่ะพี่นะคะเป็นหลวงปู่ทวดมีตะกรุดด้วยนะคะพี่ขาองค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็น25ศตวรรษจ้ะพี่25ศตวรรษนี้ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่25ศตวรรษนี้หนูขอไว้ที่600บาทค่ะพี่ขานะคะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่25ศตวรรษค่ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นหลวงพ่อปานค่ะพี่ด้านในจะเป็นสีผึ้งค่ะและมีตะกรุดแล้วก็มีเขี้ยวนะคะพี่ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทนะคะพี่ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขานะคะมีเขี้ยวแล้วก็มีสีผึ้งแล้วก็มีตะกรุด2ดอกนะคะพี่เป็นของหลวงพ่อปานค่ะพี่ชุดนี้ขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาโอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆแอดไลน์มาหาแม่ค้าได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร 0840659180 ค่ะพี่ขา EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ